มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวแลงจ้า ค่ำมาแลงมานี่เลยค่ะ นกกระทา นกกระทาโตงามๆ สวยๆ สดๆ เลยค่ะ ตอนแรกติ๊กก็จะมาสับๆๆๆ ก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้สิผัดแค่สองโตพอค่ะ อันนี้เป็นเมนูโปรดของคุณสามีเลย พี่โจชอบชอบ พี่โจมักกินอาหารแบบนี้ ติ๊กจะผัดนกกระทาใส่กับกระวานเด้อค่ะ หอมๆ ใส่พริกไทยอ่อนแซ่บๆ ตอนแรกติ๊กก็สิสับก่อนจ้ะ สับนกกระทา นกกระทาล็อตนี้งาม จากนั้นติ๊กก็สิมาหั่นกระวานค่ะ กระวานนี่ก็สดๆ เลยค่ะ หอมๆ หั่นเป็นชิ้น บ่ต้องเฮ็ดชิ้นน้อยมาก ว่าพี่โจชอบกิน เวลาเคี้ยวถืกก็จะหอมคัก นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์วัตถุดิบที่ติ๊กเตรียมไว้เนาะ หั่นกระวานเข้าไป สีหลายๆ สีหลายๆ เติบ แล้วก็เอาใบมะกรูดจ้า ใบมะกรูดที่ไปหาเก็บมาจากต้นของเพื่อนบ้านนี่แหละ บ่ได้ซื้อดอกจ้า เอามาสีกๆ แล้วก็มีพริกไทยอ่อน แล้วก็มีกระชายจ้า ติ๊กก็สิเตรียมเครื่องทุกอย่างไว้ เตรียมเครื่องทุกอย่างไว้ ถ้าผัดทีเดียวมันจั่งจะง่าย เวลาผัดก็สิคือสะดวกสะดวก จากนั้นติ๊กก็สิมาตั้งน้ำมันขึ้นค่ะ ตั้งกระทะขึ้น ตั้งกระทะขึ้นแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปหน่อยนึง กระทะนี่ก็สู้ชีวิตคักเด้อค่ะพี่น้อง ตัวเฮ็ดกับข้าวแซ่บ จากนั้นติ๊กก็สิทุบๆๆ กระเทียมลงใส่จักหน่อย อันนี้แล้วแต่สูตรไผเด้อค่ะ บางคนก็สิเอาไอ้เครื่องแกงลงผัด แต่ว่าพี่โจมักกินไอ้กระเทียม ติ๊กก็เลยสิเอากระเทียมลงเจียว เจียว เจียว เจียวให้หอมจักหน่อย แล้วก็ใส่พริกแกง พริกแกงก็บ่ได้ใส่หลายหรอกค่ะ เพราะว่าคนอยู่ในบ้านอาจจะบ่ค่อยกินเผ็ดหลาย แล้วยิ่งเป็นอากาศร้อนๆ จั่งซี้เนาะ บ่จำเป็นต้องเฮ็ดให้เผ็ดมากมายก็ได้ เพราะว่าติ๊กจะใส่พริกหยวก พริกอ่อนค่ะ แล้วก็พริกไทยอ่อนอยู่แล้ว จากนั้นติ๊กก็จะเอานกกระทาที่ติ๊กสับๆๆ เมื่อกี้นี่แหละค่ะ เอาลงไปผัด นี่ผัดให้หอม ผัดใส่กับอันเครื่องแกง แล้วก็เติมน้ำตาลทราย บ่ต้องใส่หวานมากมายเด้อค่ะ เพราะว่าให้มันมีรสชาติของแบบอาหารป่าหน่อยนึง แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันค่ะ ผัดให้เข้ากันจักหน่อย นี่กำลังหอมขึ้นมา ใส่รสดี ใส่กระวาน กระชาย พริกไทยอ่อน ใบมะกรูดที่เฮาเตรียมไว้ตอนนั้นล่ะค่ะ ผัดให้เข้ากันเลย หอมแท้เด้อค่ะพี่น้อง กลิ่นกำลังโชยออกมาเลยค่ะ นี่ โอ้ อยากให้มีกลิ่นออกเข้าไปในโทรศัพท์ได้เด้เนาะ คือสิอยากกินข้าวนำกันเนาะ เมนูนี้เป็นเมนูเจริญอาหารคักค่ะ พอหอมได้ที่แล้ว ติ๊กก็สิใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยเข้าไปหน่อยนึง นี่ แล้วก็ผัดไปอีกหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นก็สิเตรียมใบกะเพราเด้อค่ะ มาใส่ หรือจะบ่ใส่ก็ได้ แต่ว่าของติ๊ก ติ๊กขอใส่จักหน่อยค่ะ ใส่ใบกะเพราผัดให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ ตักข้าวรอเลยจ้า แซ่บๆ นำกัน